และนี่จะเป็นท่าถอดเสื้อนะครับ คุณลองทำท่าถอดเสื้อสิ นี่ท่าถอดเสื้อจะได้ประโยชน์ในการช่วยหมุนสะบักนะครับ เวลาทำก็สีหน้าตาก็จะประมาณนี้ ให้ทำ20 ครั้งนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ลองหมุนเร็วขึ้น หมุนเร็วขึ้น กรณีที่เป็นวัยรุ่นก็จะทำได้ค่อนข้างคล่องแคล่วนะครับ ถ้าอายุเยอะก็ทำช้าๆ เนี่ยวัยรุ่นก็จะคล่องแคล่วหน่อย ทีนี้เราจะพามาดูข้างหลังว่าเวลาทำมันได้ประโยชน์ตรงไหน นี่นะครับ เวลาเราหมุนขอบสะบักมันก็จะเกิดการขยับตรงนี้ ช่วงโซนนี้ก็จะมีการหมุนทำไปเรื่อยๆ เนี่ยเวลาเราหมุนไปเรื่อยๆนะ ขึ้นสุดลงสุดให้มันมีเสียง บริเวณของสะบักตรงนี้นะครับ ก็จะช่วยแก้ปัญหาปวดต้นคอปวดสะบักเรื้อรังได้นะครับทำต่อไป เราก็จะดูจนเขาเมื่อยนะครับ ถ้าถอดเสื้อเนี่ยควรจะทำ20 ครั้งเช้า แล้วก็ 20 ครั้งเย็นนะครับ แก้ปัญหาสะบักจมไหล่ห่อหลังค่อมคอยื่นได้ผลเป็นอย่างดี ถ้าไม่เชื่อก็ลองทำดู